ชีวิตที่ผูกพันกับธรรมะเนี่ย เป็นชีวิตที่มีความสุข มีพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า ผู้ใด ประพฤติธรรมเป็นปกติ ย่อมอยู่เป็นสุข คือความผูกพันกับธรรมะ เพราะว่าธรรมะเนี่ย มีประโยชน์มากมาย สำหรับชีวิตเรา โดยเฉพาะ เพื่อความพ้นทุกข์เพื่อความมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็พ้นทุกข์เกื้อกูลกันทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า เราจึงต้องมา ดำเนินชีวิต ที่มีธรรมะผูกพันเป็นหนึ่งเดียว ชีวิตกับธรรมะเนี่ยแยกกันไม่ออก เป็นสิ่งเดียวกัน อย่างเรา มีชีวิตจนถึงวันนี้ได้เนี่ย ได้มาฟังธรรมะ ได้มาเห็นหน้าเห็นตากัน ได้พูดคุยกันเนี่ยยังคิดยังนึกได้เนี่ยถือว่าเป็นบุญนะ วันนี้เราอยู่ได้ด้วยบุญ ยังมีบุญอยู่ นะธรรมะช่วยหล่อเลี้ยงเอาไว้ ส่วนผู้ที่ล้มหายตายจากไปแล้วอันนี้ก็ถือว่าหมดบุญไปแล้วยังเหลือเราเนี่ยยังมีบุญอยู่บุญยังหล่อเลี้ยงอยู่ เราควรจะสร้างบุญต่อไปสานบุญต่อไป บุญนี่มีมากมาย มีหลายอย่างให้เราเลือกทำเอาการให้ทาน การรักษาศีลนี่ก็เป็นบุญ การภาวนา การปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นบุญทั้งนั้น เราจึงต้องอาศัยธรรมะนี่แหละ เป็นเครื่อง หล่อเลี้ยงชีวิตเป็นบุญให้ชีวิตเราเนี่ยยืนยาวต่อไป ธรรมะเนี่ยถือว่าเป็นหลักประกันนะเป็นหลักประกันชีวิตได้ดีเยี่ยมเลย ประกันชีวิตเราไม่ให้เป็นทุกข์ ประกันชีวิตเราให้มีความสุข ตายไปก็ไม่ตกนรกปิดประตูอบายเลยธรรมะเนี่ยสามารถประกันได้ เนี่ยเรา พิจารณาดูว่าไม่มี บริษัทประกันที่ไหนหรอก ที่สามารถประกันชีวิตเราให้มีความสุข ไม่ให้มีความทุกข์ ไม่ให้ตกอบายภูมิเมื่อเราล่วงลับไปแล้ว ไม่มีบริษัทประกันชีวิตที่ไหน จะทำอย่างนี้ได้ บริษัทประกันชีวิตก็เพียงแต่แค่ ให้ สิ่งตอบแทนบ้างเพื่อความสะดวก เราต้องส่งเบี้ยประกันตามกำหนดเวลา มีเงื่อนไขมากมาย เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีเงินจำนวนหนึ่ง มาช่วยเหลือเรา เวลาเราล้มหายตายจากไปแล้ว ก็มีเงินจำนวนหนึ่ง มาช่วยเหลือเรา เราเองก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ว่าประกันไม่ได้ว่าเราจะตกนรกหรือไม่ หรือชีวิตนี้จะมีความสุขหรือไม่ ความทุกข์ในใจจะดับลงหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยบริษัทประกันเนี่ยรับประกันไม่ได้หรอก อาจจะมีชื่อที่สวย ว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้าทำประกันแล้วจะได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนั้นก็ไม่แน่นอนนะ บางทีเราเกิดปัญหาแล้ว เราก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะได้ เบี้ยประกันที่เราส่งไปแล้วคืนหรือเปล่า ยังไม่แน่นอนนะ บางทียังไม่ค่อยมั่นใจ บางทีเกิดปัญหาแล้วบางทียังช้า ยังไม่ได้รับบริการเท่าที่ควร ยังกังวลอยู่แต่ว่า ถ้าเรามาทำประกันชีวิตกับธรรมะเนี่ย อันนี้มั่นใจได้ ไอ้ที่ว่ามั่นใจได้เพราะว่าไม่ต้องส่งเบี้ยประกันและผลก็คือ เราจะมีความสุข ทุกข์นี่จะลดน้อยลง บางทีหมดทุกข์ไปเลย เมื่อล้มหายตายจากไปแล้ว รับประกันได้เลยว่า ไม่ตกอบายภูมิ สัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน อันนี้คืออบายภูมิ ธรรมะเนี่ย รับประกันได้ ชีวิตเราเนี่ย ถ้ายังไม่มีหลักประกันนะเนี่ยจะประกันชีวิต กับบริษัทประกันภัยที่ไหนก็ทำไปเถอะไม่เป็นไรหรอกดีแล้วเพื่อความสะดวกสบายแต่อย่าลืมทำประกันชีวิตกับพุทธบริษัท มั่นใจได้ เอาธรรมะนี่แหละมาเป็นหลักประกันชีวิต ไม่ต้องส่งเบี้ยประกัน เพียงแต่ อยู่ภายใต้เงื่อนไข5ข้อ5ประการ5ประการนั้นก็มีว่า1เราต้อง มีศรัทธา ในพระพุทธเจ้า ศรัทธาว่าท่านเนี่ย สามารถดับเพลิงกิเลส เพลิงทุกข์ได้สิ้นเชิง แล้วก็ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า โดยไม่งอนแง่นคลอนแคลน เราเชื่อมั่นข้อนี้ไหม 2ศรัทธาในพระธรรม พระธรรมเนี่ย เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้สั่งสอน ท่านตรัสไว้ดีแล้ว ให้เราได้นำเอาไปปฏิบัติตาม เชื่อมั่นในพระธรรม แบบไม่งอนแง่นคลอนแคลนไม่ต้องสงสัยเหมือนกัน ข้อที่3คือ มีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระสงฆ์ พระสงฆ์คือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว ที่พระองค์ได้ตรัสรู้มาก็ตรัสรู้พระธรรม เรามีความเชื่อมั่นในพระสงฆ์โดยที่ไม่งอนแง่นคลอนแคลน อันเนี้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3ข้อละ ข้อที่4ให้เรา มีศีลห้าเป็นประจำเป็นนิจมีศีลห้าเป็นชีวิตจิตใจ คืองดเว้น จากการฆ่าสัตว์ เบียดเบียนทำลายผู้อื่น งดเว้นจากการลักขโมย ถือเอาสิ่งของที่คนอื่นไม่ให้มาเป็นของเรา โดยไม่ได้รับอนุญาต งดเว้น การประพฤติผิดในกาม 4งดเว้น การพูด โกหกมดเท็จ 5งดเว้นการดื่มสุรา สิ่งเสพติดมึนเมาที่มีแอลกอฮอล์5ข้อเนี่ยศีล5เนี่ย ให้มีประจำจิตประจำใจเอาไว้ เพื่อรักษากายวาจา ให้บริสุทธิ์ทำได้ไหม4ข้อเลยนะ ข้อที่5อันนี้สำคัญมาก เป็นข้อพิเศษก็ว่าได้ คือการดำเนินชีวิต ด้วยการ เจริญสติอยู่เนืองๆรู้สึกตัวอยู่เสมอๆในการใช้ชีวิต เราจะฝึกในรูปแบบก็ได้ ตื่นนอนตอนเช้า สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็เจริญสติในรูปแบบไป พอสมควรแก่เวลา แล้วก็ไปใช้ชีวิตประจำวัน ต่อเนื่องไปด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย หรือก่อนจะนอนเนี่ยทำในรูปแบบซะหน่อย เจริญสติในรูปแบบ หลังจากที่ ไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ เจริญสติในรูปแบบ รูปแบบของเราเนี่ยมีอะไร อาจจะรู้ลมหายใจ อาจจะเดินจงกรมหรืออาจจะยกมือสร้างจังหวะสติจังหวะเคลื่อนไหวกายและมีสติตามรู้ อันนี้เป็นรูปแบบที่เราสามารถจะเลือกเอามาใช้ได้ ตามจริตของแต่ละบุคคล คือให้ ฝึกให้มีความรู้สึกตัว ในรูปแบบที่ครูบาอาจารย์ได้สอนเอาไว้ ทำดู แล้วก็นอกรูปแบบก็คือการใช้ชีวิต ในแต่ละวันเนี่ย ให้มีความรู้สึกตัว อยู่เนืองๆกายเคลื่อนไหว จะนอนจะนั่งจะยืนจะเดิน ก็ให้รู้สึกตัว การจะจับจะฉวย ดื่มน้ำทานข้าว ประกอบภารกิจการงานต่างๆให้มีสติตามรู้ไปเรื่อยๆรู้สึกตัวไป ใจเวลามันคิดมันนึก มันปรุงแต่งเป็นความสุขบ้าง ทุกข์บ้าง แล้วเราก็มีสติรู้ตัวทั่วพร้อม นะ มันโกรธก็รู้ว่าโกรธ มันรักก็รู้สึกตัวว่ารัก มันคิดมันนึกปรุงแต่งอะไรก็ตามให้มีสติรู้เท่าทันมัน ให้รู้ต่อเนื่องกันเนืองๆมันจะเผลออะไรก็ไม่เป็นไรหรอกแล้วกลับมาตั้งต้นรู้ใหม่ ในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้รู้สึกตัวไปเรื่อยๆ เท่าที่เราจะทำได้ เมื่อเราเจริญสติไปนานๆเนี่ย ตัวรู้มันจะเกิดขึ้นนะ ตัวรู้นี่ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนหรอก คือตัวรู้สึกความรู้สึกเนี่ยมันเด่นเนี่ยตรงนี้แหละมันเป็นผลละเห็นไหมเป็นผลที่เราไม่ต้องไปรอว่าเราจะได้ผลไหมเราทำแล้วจะได้ผลอะไรไม่ต้องรอ ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย เกิดความรู้และรู้ตัวขึ้นมาตัวรู้เกิดขึ้นทันทีนั่นนี่เป็นผล เมื่อมีตัวรู้เด่นชัด ตัวรู้ก็จะทำหน้าที่ละ จะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น รู้รูปรู้นาม เนี่ยรู้ทันกายที่มันเคลื่อนไหว เนี่ยโอ้นี่เป็นรูปเป็นนามนะ จิตผู้รู้เนี่ยก็เป็นนามกายที่เคลื่อนไหวนี่เป็นรูปเริ่มแล้ว พอตัวรู้เด่นเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นรูปเห็นนาม เริ่มรู้จักตัวเรา เห็นแม้กระทั่งจิตที่มันคิด โอ้จิตที่มันคิด อยากได้ อยากดีอยากมีอยากเป็นโอ้นี่ความอยากเนี่ย มันเป็นเปรตนะ <laughs> มันเป็นความโลภแหละเป็นเปรตแหละ บางทีก็เกิดความกลัว กลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกกลัวอนาคตกลัวจะเป็นอย่างนั้นกลัวจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นอสุรกายแล้ว โอ้เป็นความกลัวเป็นอสุรกายแล้ว เป็นสักแต่ว่า เมื่อมีตัวรู้เกิดขึ้นเนี่ยโอ้นี่สักแต่ว่าคิดนะ คิดอยากได้ กลัวเนี่ยโอ้สักแต่ว่าบางทีมันเกิดความโกรธอาฆาตพยาบาท อึดอัดขัดเคืองแค้นเกิดความโกรธเกิดโทสะขึ้นในจิตในใจในปัจจุบันเนี่ยอ๋อเราเห็นทันเลยว่าเนี่ย มันเป็นนรก ความโกรธเนี่ยเป็นสัตว์นรก เป็นนรกในปัจจุบันที่เราเห็นได้ ด้วยความรู้สึกตัวเนี่ยโอ้เราจะเอาไว้ไหม เรารู้ทันแล้วเราก็ออกแล้วนะเราหลุดออกมาจากอารมณ์เหล่านั้นแล้ว แต่การรู้นี่จะต้องรู้แบบไม่เข้าไปอยู่นะ รู้แบบดูๆนะ ไม่เอาอ๋อสักแต่ว่าโกรธเนาะอย่าเข้าไปเป็นกับมัน เห็นมันโกรธไม่ได้เข้าไปเป็นผู้โกรธ บางทีมันหลงลืมสติโง่หลงงมงาย ไม่รู้บาปไม่รู้บุญไม่รู้คุณไม่รู้โทษ ไม่รู้ประโยชน์ไม่รู้อะไรไม่ใช่ประโยชน์ทำในสิ่งที่ไร้สาระ ผิดศีลผิดธรรมอยู่เสมอๆชอบฆ่าชอบลักขโมย ชอบแอบเป็นชู้กับคนอื่นเขามีกิ๊กมีกั๊กอะไรเนี่ยนะเนี่ยอันเนี้ยเป็นเรื่องของความโง่หลงงมงายทั้งนั้น ชอบพูดโกหกชอบดื่มสุราเป็นประจำนะเนี่ย คือภาวะของสัตว์นรกแล้วเปรตอสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร อันนี้มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเลย ความโง่หลงงมงาย การดื่มสุรา การกินยาเสพติดยาบ้ายาม้าอะไรเงี้ย มันทำให้จิตใจเราเนี่ย โง่หลงงมงาย ขาดสติ อันนี้ถ้าตายไปก็ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแหละเมื่อเรามีสติมีตัวรู้รู้เท่าทัน ในอาการเหล่านี้ อาการของความโกรธความโลภ ความกลัวความหลงเนี่ยเป็นอบายภูมิทั้งสี่เนี่ยถ้ารู้เท่าทันนะสักแต่ว่าแล้วไม่เข้าไปเป็นกับสิ่งเหล่านั้นนะเราก็ไม่ตกอบายภูมิทั้งสี่ ในโลกปัจจุบัน ต่อหน้าต่อตาเนี่ยนะเห็นไหม ถ้าเราไม่ตกอบายภูมิในโลกนี้นะ เราตายไปเนี่ยก็รับประกันได้เลยว่าเราก็จะไม่ตกนรก ไม่ลงอบายภูมิเช่นเดียวกัน ชีวิตเราเนี่ย มีชีวิตอยู่อย่างไรเนี่ยตายไปก็เป็นอย่างนั้น ถ้าเราอยู่อย่างมีความสุข เราตายไปก็มีความสุข ถ้าชีวิตเราเนี่ยอยู่แต่มีแต่ทุกข์ร้อน อยู่ร้อนนอนทุกข์ตายไปก็ตกอบายภูมิอยู่ร้อนนอนทุกข์เช่นเดียวกัน อันนี้สำคัญนะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยยังตกนรกอยู่ ตายไปก็ตกนรก อยู่อย่างไรก็ไปอย่างนั้น แต่ถ้าเรามีการเจริญสติ อยู่ในชีวิตเนืองๆเนี่ยเป็นการป้องกันอบายภูมิเลย เราป้องกันไว้ก่อน เตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจป้องกันไว้ก่อน เจริญสติให้มากๆให้ตัวรู้นี่มันเด่น เห็นตัวเราเป็นรูปเป็นนาม เห็นความไม่เที่ยงเห็นความเป็นทุกข์เห็นความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนในรูปในนาม พอเห็นแล้วจิตมันก็หลุดพ้นออกมาจากอารมณ์เหล่านั้น ก็จะมีแต่ความสะอาดความสว่างความสงบเกิดขึ้นในจิตใจ แล้วก็อยู่อย่างมีความสุข ทุกข์ก็จะค่อยๆจางคลายไป ก็หมดทุกข์ในที่สุด เป็นการทำประกันชีวิต ไว้กับธรรมะเนี่ยมันปลอดภัยมันได้รับผลทันทีเลยทันตาเห็นในปัจจุบัน ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะเราตายไปเราจะได้ไหมเนาะเนี่ย ไม่ต้องสงสัยเรื่องผลเลยทำปุ๊บได้ปั๊บ เป็นอากาลิโกเลย อันเนี้ยมีประโยชน์มากเนี่ยเงื่อนไข ของพุทธบริษัท บริษัทประกันชาวพุทธเราเนี่ย คือธรรมะ อยู่ภายใต้เงื่อนไข5ข้อ 1. มีศรัทธาในพระพุทธ 2. มีศรัทธาในพระธรรม 3. มีศรัทธาในพระสงฆ์อย่างไม่งอนแง่นคลอนแคลน ไม่ต้องอะไรสงสัยพระพุทธเจ้ามีจริงไหมพระธรรมมีจริงไหมพระสงฆ์มีจริงไหม ไม่ต้องสงสัยเลย มีจริง ศรัทธาได้ยังกราบไหว้ได้กระทั่งทุกวันนี้ ข้อที่4ก็คือ มีศีล5เป็นนิจ ข้อที่5คือดำเนินชีวิตด้วยการเจริญสติรู้สึกตัวอยู่เสมอๆเนี่ย5ข้อเท่านั้น รับประกันได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ยังมีความสุข ตายไปก็ไม่ตกนรกไม่ตกอบายภูมิใช่ไหมเนี่ยพุทธบริษัทเนี่ย สามารถประกันชีวิตตรงนี้ได้ แน่นอน ชีวิตเราต้องมีหลักประกันนะ เนี่ยเราประกันชีวิตภายนอกกับบริษัทไหนก็ตามประกันไปเถอะไม่เป็นไรแต่อย่าลืม ประกันชีวิตในจิตใจเราด้วยเอาธรรมะนี่แหละ เป็นเครื่องประกันชีวิตประกันจิตประกันใจเราไม่ต้องเป็นทุกข์ทั้งโลกนี้แล้วก็โลกหน้า ผมนี่ทำหน้าที่นำเสนอนะเป็นฝ่ายนำเสนอ เอาธรรมะมานำเสนอแต่ไม่ได้ขาย เพียงแต่เพื่อให้ ท่านผู้ฟังเนี่ย นำเอาไปพิจารณา